ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นายจีรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับคณะอำนวยการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมข้าวสารหอมชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจีรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน เข้าร่วมการประชุมแต่งตั้งคณะทำงานการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะจังหวัดสุรินทร์ Smart City ณ ห้องประชุมประคำสวยชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานการประชุมครั้งนี้ และในเวลาเดียวกัน นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารงานเชิงพื้นที่ของจังหวัดแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมข้าวสารหอม ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย